เมื่อวานนี้ใครที่มีโอกาสได้ดูข่าวมันเขี้ยวนะครับเราได้สัมภาษณ์อาจารย์ปริญญาไปนะครับแล้วก็ถามว่าเอ๊ะอาจารย์อยากรู้นะ28 ที่จะถึงเนี้ยม็อบที่จะเกิดขึ้นจะจุดติดหรือไม่อาจารย์บอกยังไม่สามารถฟันธงได้นะครับว่าจะเกิดม็อบขึ้นมาแล้วม็อบมันจะจุดติดจนกระทั่งกลายเป็นแบบม็อบขนาดใหญ่ที่มาแบบมืดฟ้ามัวดินหรือไม่แต่คนที่เป็นแกนนำอย่างคุณจตุพรเองพูดเลยนะครับว่ามืดฟ้ามัวดินแน่นอนเพราะคนจะมากันเยอะนี่แหละครับนี่คือคำพูดของคุณจตุพรแล้วก็บอกเลยนะครับว่าถึงแม้จะมีมือมืดพยายามที่จะสกัดกั้นม็อบก็ตามเพราะเขาบอกมีข้อมูลนะฮะมีคำสั่งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยสกัดม็อบด้วยแต่ก็ไม่กลัวคุณจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนครับนี่ครับก็ ไลฟ์ใน Facebook รายการประเทศไทยต้องมาก่อนนะครับก็เชื่อว่าการชุมนุม
มาก่อนก็กวาดทั้งกระดาน
ในวันที่
นั้นมีกรอบเวลาชัดเจน
28 มิถุนายนนี้
นะครับ เพราะฉะนั้น
จะมีผู้มาร่วมชุมนุมเยอะมาก
แม้ว่านี่นะครับมีการพยายามจะดึงข้อมูล
ทั้งประชาชนแล้วก็อดีตนายพล
บางอย่างที่ปปช.
อดีตข้าราชการระดับสูงจะมากันแบบมืดฟ้ามัวดินนะครับ
ร้องมาจากนี่นะครับหน่วยงานของกระทรวงการคลังก็ตาม
โดยประเมินจากเสียงตอบรับจากต่างจังหวัดจะทยอยเข้าร่วม
เรื่องการปิดด่าน นะครับซึ่งความจริงก็เป็นหน้าที่ของทหารในเรื่องการปิดด่าน
รวมถึงยอดเงินบริจาคที่มันพุ่งสูงกว่า 10 ล้านบาท
คือถ้ามันคลิปไม่หลุดเนี่ย
มันก็อาจจะเป็นคำตอบว่าท่านนายกจะลาออกหรือไม่
การปราบปรามเรื่องคอลเซ็นเตอร์เรื่องการฟอกเงิน
พร้อมบอกนะครับว่าฝ่ายรัฐบาลโดยคนที่ตัวใหญ่เนี่ยได้สั่งการผู้ว่าราชการจังหวัด
นะครับหรือสแกมเมอร์เนี่ยก็ไม่เคยคิดจะขยับ นะครับเรื่องนี้ก็เป็นผลจากคลิปหลุดก็อย่างน้อยที่สุดมันมีคุณูปการมาก
สกัดประชาชนฮะ ร่วมสำแดงพลังถ้าจังหวัดมีประชาชนร่วมชุมนุม
นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าทางปปช.
ผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นจะต้องรับผิดชอบซึ่งคุณจตุพรบอกว่า
จะว่าอย่างไร ที่เร็วที่สุดคือศาลรัฐธรรมนูญจะชี้อย่างไร
หากผู้ว่าขัดขวางประชาชน
ว่านี่นะครับได้ผิดเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรม
จะต้องถูกดำเนินคดีในข้อหาขัดขวางเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญลองฟังเสียงบางช่วงบางตอนดูนะครับ
หรือคุณสมบัติต้องห้ามการเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ เพราะโดยทางการข่าวมีการสั่งผู้ว่าราชการ กำชับทุกจังหวัด
ค่ะ
วันนี้ไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
อืม
แต่ว่ามีคนที่เป็นเงาอยู่ นะครับไม่ต้องบอกว่าเป็นใครเนี่ย ก็สั่งการคาดนะครับคาดโทษเอาไว้ ว่าจังหวัดไหนประชาชนมาจะต้องรับผิดชอบ ปัญหาก็คือว่าจะมีผู้ว่าหน้าไหนไปขัดขวางประชาชน ก็จะต้องถูกดำเนินคดีเรื่องขัดขวางเสรีภาพของประชาชน
ค่ะ
ตามรัฐธรรมนูญ
อืม
ไม่คุณไม่มีทางไปห้ามเขาได้โดยทางการข่าวมีการสั่งผู้ว่าราชการ
อ้าว นี่แหละครับคุณจตุพรก็ยังบอกนะครับว่าอุปสรรคของนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลเนี่ยจะต้องฝ่าข้ามอีกหลายข้อหานะครับ
กำชับทุกจังหวัด วันนี้ไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย แต่ว่ามีคนที่เป็นเงาอยู่
ทั้งข้อหามาตรา 144 กรณีของการนำงบประมาณมาใช้ในโครงการ
นะครับไม่ต้องบอกว่าเป็นใคร
Digital Wallet
ก็สั่งการคาดนะครับคาดโทษเอาไว้
รวมถึงคลิปเสียงที่ท่านนายกเองก็ต้องลุ้นนะครับว่า
ว่าจังหวัดไหนประชาชนมาจะต้องรับผิดชอบ
ศาลรัฐธรรมนูญจะสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
ปัญหาก็คือว่าจะมีผู้ว่าหน้าไหนไปขัดขวางประชาชน
แล้วถ้าหากว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นชี้คดีนายกว่ามีความผิดครม.ต้องพ้นทั้งคณะนะครับเมื่อวานนี้เราวิเคราะห์ไป
ก็จะต้องถูกดำเนินคดี เรื่องขัดขวางเสรีภาพของประชาชน
4 วิบากกรรมถูกไหม
ตามรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
แล้วก็ทางด้านของศาลรัฐธรรมนูญเองก็ออกมาเปิดใจเหมือนกันนะครับว่าค่อนข้างที่จะหนักใจในการที่จะ
ไม่คุณไม่มีทางไปห้ามเขาได้ โดยทางการข่าวมีการสั่งผู้ว่าราชการ กำชับทุกจังหวัด
พิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับกรณีคลิปเสียงของท่านนายกด้วยแต่ส่วนตัวของศาลเองบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ฟังเสียงคลิปนะครับว่ายังไงบ้างทีนี้สิ่งที่คุณจตุพรเองรู้สึกแปลกใจก็คือเอ๊ะทำไมช่วงนี้คุณทักษิณชินวัตรถึงเก็บตัวเงียบแบบผิดปกติไม่ออกมาช่วยกู้ศรัทธาให้กับนายกก็คือคนเป็นลูกสาวเลยนะครับ
วันนี้ไม่มีรัฐมนตรีว่า
อีกด้านหนึ่งนะครับคุณผู้ชมคุณธนาธร
มาก่อนก็กวาดทั้งจังหวัด
ฉะนั้นมีกรอบเวลาชัดเจน
จึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าที่ถึงแม้จะออกตัวนะครับว่าไม่อยากจะออกมาวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการเมืองแต่ก็ยอมรับเหมือนกับประชาชนส่วนใหญ่ว่าการเมืองตอนนี้มันมีความวุ่นวายรู้สึกว่าเส้นทางของประเทศไทยในการเดินไปข้างหน้ามันเหมือนจะตีบตันดูแล้วไม่ค่อยมีความหวังนะครับก็เลยเชื่อเหมือนพรรคประชาชนที่ได้นำเสนอมาว่าการยุบสภาให้ประชาชนเนี่ยตัดสินใหม่เป็นทางออกที่ดีที่สุดในภาวะฝุ่นตลบเช่นนี้และก็ต้องกลับไปถามประชาชนอีกรอบหนึ่งนะครับว่าอยากให้ประเทศไทยเดินหน้าไปทิศทางไหนฟังเสียงคุณธนาธรบางช่วงบางตอนนะครับ
ถูกต้อง นะครับเพราะฉะนั้น แม้ว่า
ควรที่จะยุบสภามากกว่าจะไปต่อเนี่ย
ผมเชื่อเหมือนสิ่งที่พรรคได้นำเสนอนะครับว่าการยุบสภานะครับเราให้ประชาชนตัดสินกันใหม่ น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดใน ภาวะที่มันฝุ่นตลบเช่นนี้นะครับ มีต้องการกลับไปถามประชาชนอีกรอบหนึ่งว่าอยากเห็นประเทศเดินหน้าไปทิศทางไหนน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะ
เรื่องควรที่จะยุบสภามากกว่าจะไปต่อเนี่ย
ผม